สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งพลังงานบวกมาให้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อ่ะมันใกล้เข้าเดือนมิถุนายนเพราะฉะนั้นคลิปตรงนี้ก็จะเป็นชาวอ่าโทษจะเป็นรายธาตุนะคะทั้งสี่ธาตุที่เป็นดินน้ำลมไฟทีนี้อ่าไข่ลงธาตุดินไปให้เรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้เป็น ธาตุลมต่อนะคะธาตุลมเป็นเมถุนตุลกุมนะเพราะฉะนั้นมาดูกันซิว่า energy ตรงนี้ความสัมพันธ์ในช่วงมิถุนาเนี่ยคือมันเป็นคลิปมิถุนาแต่พลังงานตรงนี้ของบางท่านมันอาจจะเกิดขึ้นมาในช่วงแบบก่อนหน้านี้ก็ได้หรือว่าจะเกิดขึ้นอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานบางไพ่ในช่วงแบบถัดไปของคลิปเดือนธันวาอ่ะโทษของคลิปเดือนมิถุนาก็ได้นะบางพลังงานบางไพ่บางคนอ่ะกินเวลากว่าจะเกิดในพลังงานที่ตรงกับคลิปนี้ก็อาจจะกินเวลาไปแบบเป็นไตรมาสได้นะคะทีนี้มาดูกันนะพลังงานทุกคลิปเป็นแรนดอมเพราะฉะนั้นเปิดใจให้กว้าง keep in mind open mind นะคะใครไม่ได้ดูเจาะให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะฉะนั้น ขอให้อ่ามีวิจารณญาณแล้วก็เปิดใจและทีนี้คืออ่าถ้าใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ตรงนี้ที่ไข่แปะไว้ให้เนี่ยในคลิปนะคะแล้วก็รวมถึงรายละเอียดใน description คือ K H A I D O Z เป็นไลน์ของไข่แล้วก็ขอความกรุณาด้วยนะขอสำหรับคนที่ต้องการจะดูดวงจองดูดวงเท่านั้นนะคะเพราะว่าไลน์นี้เป็นไลน์ส่วนตัวของไข่ที่เป็นสำหรับกับครอบครัวกับเพื่อนกับสามีกับอะไรแบบนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นคือเอ่อขอความกรุณาสำหรับคนที่ต้องการดูจริงๆไม่ใช่แบบว่าแอดมาแล้วทิ้งหรือแอดมาแล้วเงียบมันจะมีบางท่านที่แอดมาแล้วทิ้งหรือแอดมาแล้วเงียบค่ะเพราะฉะนั้นคือไข่ก็เลยเหมือนขอความกรุณานิดนึงเพราะว่าไม่รู้ว่าคือแอดมาหรือแอดมาทำไมอะไรแบบเนี้ยนะคะโอเคอ่ะมาดูกันนะพลังงานตรงนี้ energy ของความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุลมในเดือนมิถุนาคมชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมถุนตุลกุมในเดือนมิถุนาคมในเดือนมิถุนายน พลังงานเป็นอย่างไรบ้างพอมีมงคลกำลังกินนมแล้วหลับอืมดีมากเลยเอเดนแบบว่าเลี้ยงง่ายน่ารักมากพลังงานตรงนี้นะคะเดือนมิถุนายนของความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมพลังงานเป็นอย่างไรบ้างขอไพ่สามใบหน่อยเซ Oh my god ว้าวว้าวว้าวพลังงานในกองไพ่มี soulmate ด้วยอะเอ๊ยยังไงอะไรยังไงมี soulmate ด้วยนะ อืม มี soulmate ด้วย พลังงานตรงนี้นะคะ มี energy ตรงนี้ make the effort ค่ะ Great love is worth taking the steps you are guided to take คือพลังงานของความรักของธาตุลมบางท่านที่มีในเรื่องของการที่ต้องใช้ความพยายาม หรือมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างในระหว่างความสัมพันธ์หรือกับคนรักอะไรแบบนี้ หรือเป็นการที่ว่าบางคนเป็นสถานการณ์ของความรักที่เขาเรียกว่ามีอะไรบางอย่างที่มันจะต้องใช้ความพยายามกับพลังงานชีวิตรักหรือกับคนที่คุณเกี่ยวข้อง ไม่ได้ง่ายเหมือนกัน ไม่ได้ง่ายนะคะ ไม่ได้ easy หรือชิลๆในเรื่องของความรักมันมีอะไรบางอย่างที่ต้องให้ make the effort อยู่ตรงนี้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรือใครบางคนตรงนี้ที่ต้อง make the effort กับคุณด้วย นี่พลังงานนี้มี energy ของ reconciliation ไหนจะบอกว่าไพ่เนี้ยมันเป็นชาวธาตุลมที่เกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่มีความแบบเกี่ยวกับเก่าๆได้ด้วย แต่ในนึงมันหมายถึงว่าคู่บางคู่ที่มีพลังงานของความที่ว่าแบบ เขาเรียกว่าถ้ามีปัญหาหรือมีอะไรบางอย่างต่อกันเนี่ยที่เป็นลักษณะของ energy negative อะหรือ issue อะมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายกับคู่ที่ว่าเหมือนแบบมีความวนเวียนหรือแบบ มีความกลับกลับไปไปมามาหรือว่าเป็นพลังงานที่ว่ามันก็ยังไม่ได้หายกันไปหรือตัดขาดกันไปได้ยากเหมือนกันสำหรับบางคนตรงนี้นะคะ และมีพลังงานของ energy ที่เป็นอดีตแฝงอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกัน เนี่ยไพ่มี pay attention to red flag เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ในเรื่องของความรักมันก็จะมีพลังงานที่ให้ชาวแบบว่า มิถุนตรงเนี้ยอ่ะโอเค ก็ ดูถึงอะไรบางอย่างในความเป็นไปได้ ดูในเรื่องของเซนส์หรือสัญชาตญาณบางอย่าง หรือสัญญาณบางอย่างในความรัก หรือดูถึงในเรื่องของการที่ว่าคนบางคนตรงนี้เนี่ย โดยเฉพาะนะ โดยเฉพาะคู่รักมิถุนที่คุณดีลกับใครก็ตามนะคะ เอาโทษชาว คลิปนี้เป็นพลังงานธาตุลมมิถุนตุลกุม ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวมิถุนตุลกุมที่ดีลกับใครก็ตามแต่พลังงานตรงนี้โดยเฉพาะคนรักที่เป็นอะไรที่กลับมาหากัน ดูและสังเกตให้ดีมากๆ pay attention ดูให้ดี เช็คให้ดี สังเกตให้ดีว่าพวกเขาเหล่านั้นมีความพยายามหรือทุ่มเทมากแค่ไหน กับความสัมพันธ์ที่มีการวนเวียนหรือกลับมาหรือเกี่ยวข้องต่อกัน นะคะ พลังงานตรงนี้มาดูไพ่ตรงนี้ต่อ มาดูไพ่ตรงนี้ต่อว่าพลังงาน energy ของ ไพ่ ทาโร่ที่เป็น Guardian Angel ขอบทองเนี่ย มีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของเดือนมิถุนายนของชาวธาตุลมนะ เดือนมิถุนายนก็เป็นพลังงานของ energy ธาตุลมโดยตรง ความรักความสัมพันธ์ของชาว มิถุนตุลกุมในเดือนมิถุนายน เป็นอย่างไรบ้าง ขอไพ่หน่อยค่ะ โหพระเจ้า ไพ่ขึ้นมาถือว่าดีมากเลยอะ ใครจะบอกตรงเลยนะว่าไพ่ตรงเนี้ยมีพลังงานที่เป็นธาตุไฟเด่นมากเลย ธาตุไฟ ธาตุดิน โอ้ ธาตุน้ำคือ โอเค คือมันมันเป็นไพ่คนที่ขึ้นมาแบบ โอ้ยไปหมดเลยอะเออ แบบ โอเคอะคือโอเคอะเดี๋ยวนะ โอ้ยตกใจ พลังงานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าพลังงานมี energy อย่างไรบ้าง เริ่มที่พลังงานนี้ก่อน Eight of Action และนี่คือไพ่แปดไม้เท้าค่ะ ไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ขึ้นมาใบแรก เพราะฉะนั้น Eight of Action เนี่ย เป็นพลังงานของการ action บางอย่างในความรัก หรือเป็นพลังงานของบางคนที่ว่า energy ของธาตุลมบางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับรักที่เป็นทางโซเชียลได้ date app ได้รักที่มีลักษณะของ energy ของทางไกลได้ การติดต่อสื่อสารของคนรักของความรักที่เป็นลักษณะที่ว่า ขอหายใจนิดนึงพูดเร็วมากเอ่อเป็นลักษณะที่แบบว่าใช้โซเชียลหรือใช้สื่อบางอย่างที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือ network หรือ media ต่างๆ ตรงนี้อ่ะที่เกี่ยวข้องในการติดต่อสื่อสารกันมากๆอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ อืม และพลังงานตรงนี้นะมันเป็น energy ที่เขาเรียกว่ามันเป็นบางอย่างที่เป็นลักษณะของอาการ express บางอย่างที่ดี ในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือในเรื่องของ energy ที่ว่ามันจะมี progress บางอย่างอะไรบางอย่างที่ดี เนี่ย มันเป็น energy ที่ดีมากเลย มันเป็น energy บางอย่างที่ว่าเขาเรียกว่าอาการที่เป็น take taking up your time พลังงาน heaven that are taking up your time แล้วก็เป็นพลังงานของการที่ว่า energy ตรงนี้ มันจะมีบางอย่างที่เป็นลักษณะของ wonderful things หรือ wonderful experience หรือการ express บางบางอย่างในความรักความสัมพันธ์ หรือเป็นพลังงานของการที่ว่า energy ของการมี progress ที่ดีใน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  way ของความรักมันจะมีบางคนที่มี energy ดีๆ อยู่ตรงนี้ในคลิปนี้ด้วย เพราะพลังงานตรงนี้มี energy แบบที่ว่า ต้องบอกเลยนะไพ่พลังงานลักษณะอัศวินขึ้นทั้งอัศวินแบบ ขอพูดไพ่นี้ก่อนละกัน Two of Action ค่ะ นี่คือไพ่สองไม้เท้า สองไม้เท้าอ่ะ ที่เป็นไพ่ทาโร่ที่เป็นคนถือลูกโลก แล้วก็มีพลังงานไพ่ไม้เท้าข้างละอันนะคะมันคือรักที่เป็น long distance ได้ด้วยอยู่ตรงในคลิปนี้นะ หรือบางคนที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นรักที่มีการรอการกลับมาอะไรแบบนี้แหละ หรือบางคนยังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ในคลิปนี้ของธาตุลมนะคะ บอกเลย แล้วก็มันก็จะเป็นบางอย่างที่ว่ามันมีโอกาสดีๆ บางอย่างที่จะเกิดขึ้น เป็นการ move forward บางอย่างไปในทางที่ดีมากขึ้น อยู่ตรงนี้ มี big picture บางอย่างที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ใครจะบอกเลยว่าอะไรก็ตามแต่เรื่องของความรักเนี่ย ขอให้คุณเชื่อ trust in your ability to make excellent choice เพราะมันจะมีไพ่ต่อจากเซตเนี้ยค่ะ มันจะมีไพ่ใบหนึ่งที่ว่ามันจะมีบางคนที่เป็นในเรื่องของลักษณะของ choice หรือว่าเขาเรียกว่าการตัดสินใจอะไรบางอย่างในความรักความสัมพันธ์ด้วย แต่พลังงานตรงนี้มี energy ของคนที่รอคอยหรือเป็นพลังงานที่ว่ามี energy ดีๆ หรืออะไรบางอย่างที่ดี หรือมันแบบว่าเป็น energy ของ moving forward ที่ดี อยู่ข้างหน้าตรงนี้ของความสัมพันธ์อยู่ในคลิปนี้แน่ๆ เพราะพลังงานตรงนี้เนี่ยไพ่ของคุณมีพลังงานนี้นะ Energy Healer of Abundance และอ่าแล้วก็พลังงาน Helper of Emotion แล้วก็พลังงาน Guardian of Emotion ไพ่คนขึ้นมาสาม สามเซตสามกรุ๊ปอยู่ตรงนี้ในเซตแรกได้แก่ พลังงานตรงนี้นะคะ Helper of ว้าว Helper of Emotion คืออัศวินถือถ้วยอะอัศวินถือถ้วยคืออะไร รู้ไหม คือ อย่างที่ไข่ชอบอ่านไพ่ที่เป็นทาโร่ไรเดอร์เวทอีกอีกเซตหนึ่งที่เป็นเซตปกติที่เป็นรูปหน้าไพ่ปกติอะค่ะ มันจะเป็นอัศวินถือถ้วยที่ผู้ชายเขาเรียกว่าอัศวินขี่ม้าขาวและถือถ้วยเข้ามา เพราะฉะนั้น Helper of Emotion เนี่ย romance boom romance blooms and you find yourself falling in love ว้าว คือจะบอกเลยนะว่าถ้าไม่ใช่ชาวธาตุลมตนที่เป็นคนโรแมนติกอ่ะ คุณจะได้มีใครที่โรแมนติกอยู่ในชีวิตหรือใครเข้ามาที่เป็นโรแมนติกที่เข้ามาในชีวิต และอีกนัยหนึ่งหมายถึงถ้าเป็นลมที่เกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่เป็นคู่กันที่เป็นอดีตต่อกัน หรือเป็นคนในอดีตที่ว่าคุณมีความเป็นคู่กันเนี่ย หรือเป็น mate เป็นเป็นพลังงาน partner เป็นพลังงาน soul energy soul mate soul contract อะไรก็ตาม มันจะมีพลังงานที่เป็นลักษณะที่ว่ามันเป็นบางอย่างที่มีการแบบกลับมาอะไรบางอย่างของ past หรือ returning กับ past หรือคนที่แบบเป็นอดีตต่อกันอยู่ตรงนี้ค่ะ พลังงานมี energy ลักษณะนี้ด้วย เพราะพลังงาน helper of emotion เนี่ยเป็นพลังงานที่หมายถึง energy บางอย่างที่สามารถที่จะหมายถึง คนที่เป็นปัจจุบัน หรือยังหมายถึงพลังงานที่เป็นลักษณะของ past ได้ Past life connection are possible or someone new who is romantic เนี่ยพลังงานนี้เป็นได้ทั้ง new แล้วก็ past หรือพลังงานของ energy ของความรักที่มันมีการเกิดขึ้นหรือมีการเข้ามาได้ อยู่ตรงนี้แหละบอกเลยและหมายถึงบางคนตรงนี้ที่เป็นธาตุลมเดียวกับกรกฎพิจิกมีนนะคะ ที่ดีกว่าชาวธาตุน้ำและอะไร เพราะว่าพลังงานคุณมี Guardian of Emotion ด้วยไพ่นี้คือ King ถือถ้วย King ถือถ้วยมากับอัศวินถือถ้วย เป็นธาตุลมที่ดีกว่าธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแน่ๆแล้วก็ที่สำคัญ มันเป็นพลังงานของ energy ที่ว่าคนบางคนเนี่ย มีลักษณะของความรักที่ว่าเป็นความรักที่ challenge เป็นความรักที่เอ่อคุณคุณหรือใครบางคนอาจจะเจอรักที่แบบว่าเสียใจมา หรือเจอรักที่มันแบบว่าจบมาหรืออะไรมาอะไรแบบนี้ แต่มันยังมีความรักที่คุณคุณมีความรักพร้อมอยู่ในใจตรงนี้สำหรับบางท่านตรงนี้ของชาวธาตุลม แล้วก็รวมถึงคนบางคนที่มีปมในความรักได้ด้วยอาจจะเป็นตัวคุณหรือคนที่คุณเกี่ยวข้องได้นะคะ แล้วก็รวมถึงคนธาตุน้ำได้ด้วย อืม แล้วพลังงานตรงนี้ยังมี energy ของ Queen ถือเหรียญชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินที่เป็นกันย์ผสมมังกร เป็นลมที่ดีกว่ากันย์ผสมมังกรนะคะ ว้าว เป็น energy ที่ว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยอะเป็นไพ่คนที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะ ใครอยากต้องบอกว่าพวกไพ่คนที่เป็นไพ่เหรียญกับถ้วยอะมันเป็นไพ่ที่ดีมากเลยค่ะ ต้องบอกอย่างนี้เลย ถ้าเป็นในการดูส่วนตัวแล้วถ้าใครที่ว่าถามว่ามีใครที่มีเกณฑ์เข้ามาในชีวิต หรือใครที่มีเกณฑ์มีใครในชีวิตไหมแล้วแบบว่าเป็นพวกไพ่คนแบบนี้ขึ้น ต้องบอกเลยว่าเป็นไพ่คนที่ดีมากๆ คนไพ่คนที่เป็นไพ่แบบถ้วยกับเหรียญเนี่ย มันจะดีกว่าไม้เท้ากว่าดาบ อืม อย่างน้อยมันจะมีความรู้สึกมากหรือความมั่นคงมากกว่าไพ่ดาบกับไพ่ไม้เท้า หมายถึงไพ่คนนะ ที่เป็นรูปคนนะนะคะ ทีนี้พลังงานตรงนี้เนี่ย energy เนี่ยยังมีเนี่ย ดูดิพระเจ้า คุณได้ไพ่ Healer of Abundance แล้วคุณยังได้ไพ่ Guardian of Abundance ด้วยอะไพ่นี้คือไพ่คู่ธาตุไพ่คู่ธาตุพลังงานที่เป็นดินดินนะคะ หมายถึงคนที่เดียวดิวกับดินได้ หรืออีกในหนึ่งหมายถึง คนที่มันมีความหนักแน่นหรือความรักหรืออะไรแบบที่ trust อยู่ตรงนี้แหละ เออบอกเลย เป็นพลังงานที่ energy ลักษณะเป็นเนี่ย soulmate ได้ด้วยอยู่ตรงนี้ในคลิปนี้นะคะ เพราะเป็นไพ่คู่ธาตุขึ้น แล้วเป็นไพ่คู่ธาตุดินดินด้วยอะ่ะ เป็นไพ่คู่ธาตุเหรียญเหรียญด้วย เป็น energy ไพ่รักที่เป็นไพ่คนตัวแทนคนที่ดีมากเลยต้องบอกตรง นี่พลังงานตรงนี้มี energy นี้ด้วยอ๋อว้าว คุณได้ไพ่แบบนี้หนึ่งไม้เท้าสองไม้เท้าสามไม้เท้า ว้าว energy ดีมากแล้วมีพลังงานรักทางไกลอยู่ในคลิปนี้แน่ ๆ เลยค่ะ มีพลังงานรักทางไกลอยู่ในคลิปนี้แน่ๆ เพราะสองไม้เท้าสามไม้เท้าเป็น energy ของคนที่ยืนอยู่อยู่ตรงข้ามกับฝั่งที่แบบมองไปในลักษณะของทะเลหรืออะไรบางอย่างที่แบบว่าน้ำกว้างๆมากๆเลย เออพลังงานตรงนี้มันจะมีอะไรบางอย่างดีๆ ในเรื่องของความรักนี่แหละ บอกเลยนะ มันจะมีบางอย่างที่เป็น อ่า energy บางอย่างที่ working out beautiful beautifully work เอ่อเขาเรียกว่า things are working out beautifully มันมี energy ดีๆ ที่รออยู่นะเนี่ย wonderful thing new new opportunity energy ดีๆ excellent choice แล้วก็บางอย่างที่มัน work out หรือ working out ไปในทางที่ดี เพราะนอกจากที่คุณจะมี หนึ่ง สอง สาม ที่เขาเรียกว่า หนึ่ง สอง สาม ไม้เท้า คุณยังมี แปด ไม้เท้าด้วยไพ่พวกนี้เป็นไพ่ไม้เท้าที่ดีหมดเลยค่ะ อืม ไพ่ไม้เท้าตรงลักษณะแบบนี้ที่เป็นเลขและเลขแบบนี้หนึ่งสองสามแล้วก็เลขแปดแบบนี้ในเรื่องของความรักอะถือเป็นพลังงานที่ดีมาก แต่ถ้าไพ่ลักษณะแบบไม้เท้าแบบนี้ขึ้นในไพ่งานอะ ปังมากๆบอกเลย ก้าวหน้ามากๆบอกเลย แต่อันนี้เป็นไพ่ดูความรักไงนะเราก็ดูแค่ความรักก่อนนะ นี่พลังงานตรงนี้ energy ตรงนี้นะคะ มี healer of action เป็นไพ่ของผู้หญิงถือไม้เท้าด้วย เป็น energy ของธาตุไฟ เป็นบางคนที่เดียวกับธาตุไฟได้ด้วย เป็นผู้หญิงธาตุไฟได้ด้วยนะคะ ก็เมษสิงห์ธนูนะ พลังงานตรงนี้นอกจากที่คุณจะมีหนึ่งไม้เท้าแล้วยังมีหนึ่งดาบด้วยเนี่ย มันเป็นพลังงานของการ make choice การตัดสินใจอะไรแบบที่เคลียร์ แล้วก็เป็นพลังงาน energy ของการ communicate ที่ดีอยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับบางท่านในคลิปนี้ ไพ่ต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากนะ ไพ่พลังงานตรงนี้ที่เป็นไพ่พลังงานเซตของ Energy Guardian Angel ที่เป็นไพ่ไพ่ meaning เดียวกับ Tarot เจ็ดสิบแปด ใบอะพลังงานดีมากค่ะ ทีนี้พลังงานนี้มาดูกันนะว่า Energy Energy ของ ไพ่นางฟ้าตรงนี้ต้องการจะมาสื่ออะไรถึงคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุลม ชาวธาตุลมราราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมถุนตุลกุม ในช่วงเดือนมิถุนายน พลังงานไพ่นางฟ้ามีคำตอบอะไรให้กับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมบ้างในเดือนมิถุนายน ขอไพ่หน่อย โห คุณดูนะ ว่าคุณมีไพ่พลังงานลักษณะที่มี energy ของ communicate clearly ด้วยไพ่นี้ก็เลยขึ้นด้วย อืม ไพ่พลังงานที่มีการ communicate ไพ่คุณมีทั้งไพ่หนึ่งหนึ่งไม้เท้าหนึ่งดาบ ไพ่แปดไม้เท้า ไพ่พวกนี้เป็นไพ่ communicate ทั้งนั้นเลยค่ะ และไพ่พลังงานนี้มี communicate clearly เพราะฉะนั้นมันจะมีบางคนบางคู่ที่เขาเรียกว่า พลังงานในช่วงนี้ใช้พลังงานนางฟ้าหรือใช้พลังงานรัก energy อะไรบางอย่างที่เป็นการ communicate สื่อสารในความรักให้มันชัดเจนหรือตรงไปตรงมาหรือเคลียร์กับใครบางคนให้ดี และบางคู่ตรงนี้อาจจะมีพลังงานที่ว่าคุณมีความรักที่เขาเรียกว่า มันชัดเจนหรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มีการ communicate ที่ดีต่อกันอยู่ มันยังมีพลังงานที่ดีอยู่ตรงนี้แฝงอยู่ตรงนี้ได้ ในคลิปนี้ด้วยพลังงานตรงนี้มี energy opportunity ด้วยโอกาสที่ดี โอกาสที่ดีในเรื่องของความรัก เพราะไพ่คุณมีพลังงานหนึ่งไม้เท้าสองไม้เท้าสามไม้เท้าแปดไม้เท้า มันเป็นไพ่โอกาสทั้งนั้น มันเป็นไพ่ opportunity ไพ่ passion ไพ่ communicate นะคะ มันเป็นพลังงานที่ดีทั้งนั้นเลย เป็นโอกาสดีๆ ในการ communicate ของความรักอยู่ตรงนี้ แล้วก็พลังงานตรงนี้เนี่ยมีไพ่ no need to worry ด้วย No need to worry ไม่มีอะไรที่ต้องกังวล อย่ากังวลมากในเรื่องของความรักอะไพ่ต้องการจะมาบอกแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูพลังงานของ energy ของไพ่ที่ใครปิดท้ายให้ตรงนี้ว่า พลังงานตรงนี้เนี่ยข้อความมีอย่างไรบ้าง มาดูซิ ข้อความตรงนี้นะคะ มาดูหน่อยว่าพลังงานเป็นอย่างไรเนาะ พลังงานข้อความรักนะคะ ข้อความรักของคนรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมตรงนี้เขามีข้อความรักอะไรถึงพวกคุณมาในคลิปนี้ ขอดูพลังงานข้อความรักจากคนรักของพวกคุณเลยค่ะ ว้าว Oh my god Oh my god โอ้ยเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ดีมากๆเลยของชาวธาตุลมนะคะ ต้องกัดฟันพูดเลยหมั่นเคี้ยว พลังงานตรงนี้เนี่ยมี energy ที่เป็น we are mirroring each other มันคือใครบางคนที่มีพลังงานของคนที่เป็นคู่ที่สะท้อนต่อกันดีมากๆเลย เป็นคู่ที่ sense หรือสื่อถึงกัน หรือเป็นคู่ที่ communicate หรือเป็นคู่พลังงานที่ว่ามันมีบางอย่างที่เป็นลักษณะของคนสองคนที่จิตหรือความรู้สึกหรือการสื่อสารหรืออะไรก็ตามแต่ที่มีการสะท้อนหรือสื่อถึงกันหรือลิงก์ถึงกันได้อยู่ตรงนี้อย่างดี พลังงานตรงนี้มันจะมี energy แบบนี้ พลังงานนี้มี energy I dream of you เป็นคนที่นึกถึงกัน คิดถึงกัน ฝันถึงกัน อะไรก็ตามแต่ passionately พลังงาน energy ที่เป็นความรู้สึกที่อ่ามีพลังงานลักษณะของคนที่แบบ intense อยู่ตรงนี้ได้ด้วยสำหรับบางท่านตรงนี้นะคะ พลังงานตรงนี้มี energy ดีด้วย I think you are so sexy เพราะไพ่คุณมีไพ่พลังงานไม้เท้าเยอะมาก ไม้เท้ามันจะเป็นพวกไพ่ passion ด้วย ไพ่พลังงาน communicate ด้วย ไพ่พลังงานของอะไรบางอย่างที่มันลักษณะของ energy progress หรือ processing ที่มันเป็น energy ดีๆ นะคะ มันจะมีพลังงานแบบนี้ที่เขาเรียกว่า things เหมือนคล้ายๆกับสิ่งหลายๆอย่างหรือสิ่งบางอย่างในพลังงาน energy ความรักที่มัน working out หรือว่ามีการแบบ moving forward ไปในทางที่ดี แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกเซ็กซี่ต่อกันอยู่ตรงนี้นะ อืมพลังงานตรงนี้อ่ะในกองไพ่แถบให้ I love you to the moon and back เพราะอะไรไพ่คนของคุณเนี่ย นอกจากไพ่ในกองไพ่มีพลังงานพวก energy แบบ ในกองไพ่มีพลังงาน soulmate ไพ่พลังงานของคุณในวันนี้ไพ่คนน่ะ ถือว่าเป็นไพ่คนที่ดีมากเลย ทั้ง King เหรียญ Queen เหรียญ King ถ้วย อัศวินถ้วย ต้องบอกเลยว่าเป็นไพ่คนที่ดีมากๆเลยค่ะ ดีมากๆ ใครที่มีพลังงานรักที่ดีอยู่แล้วของธาตุลม ขอให้คุณกอดกันไว้นะคะ ขอให้คุณรักกันไว้ ขอให้คุณมีพลังงานที่อ่ะ mirroring each other แบบนี้กันต่อต่อไปนะคะ แต่ถ้าใครที่รอคอยอะไรบางอย่างอยู่ก็อ่ะรอคอยด้วยพลังงานที่ดี การที่มีพลังงานของการที่คุณรู้ว่าคุณมีโอกาสที่ดีและความรักนางฟ้าต้องการจะบอกว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรมาก ถ้าแม้กระทั่งบางคนที่มีอะไรบางอย่างที่เป็นธาตุลมที่มีปัญหาหรือ issue ในความรักในพลังงานที่เป็น red flag ก็อย่าได้กังวล เพราะนางฟ้าต้องการจะบอกคุณว่าอย่ากังวลมาก เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเป็นเหมือนกับว่า things มันจะ work out ไปในพลังงานที่เป็น part หรือ new energy บางอย่างที่เขาเรียกว่า energy มันจะเหมือนคล้ายๆกับว่าจัดสรร energy บางอย่าง พลังงานชีวิตให้มันไปในสู่จุดที่ดีขึ้นเรื่อยๆไปตาม step แต่พลังงานต้องบอกเลยว่ามันมีพลังงานในคลิปนี้ที่มีคนที่รอคอยความรักหรือรอคอยคนรักแน่ๆเลยเพราะไพ่ไม้เท้าขึ้นทั้งสองและสามไม้เท้านะคะ โอเค พลังงานวันนี้เอาคลิป บวกๆมาให้แล้วค่ะชาวธาตุลมหวังว่าทุกคนจะชอบนะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ดีมากๆทีนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่าอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วเดี๋ยวไข่จะเอาคลิปดีๆบวกๆมาให้อีกนะคะแล้วก็ เดี๋ยวจบสองธาตุที่เป็นไฟกับน้ำก็จะเริ่มที่เป็นสิบสองราศีแล้วนะคะโอเควันนี้ไปก่อนนะทุกคนค่ะไปดูเอเดนก่อนสวัสดีค่ะรักนะคะบ๊ายบาย